มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุทินแจง งดบริการคนไม่ฉีดวัคซีน แจงดราม่านะคะ งดบริการคนที่ไม่ฉีดวัคซีน ลั่นกติกามนุษย์เพื่อความสบายใจ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีนะคะ และรมว.สาธารณสุขชี้แจง กรณีเกิดกระแสดราม่าคำให้สัมภาษณ์ของนายอนุทินประเด็นการไม่ฉีดวัคซีนโควิด สถานประกอบการอาจปฏิเสธไม่บริการหรือว่าเป็นเงื่อนไขในการรับเข้าทำงานว่า กรณีที่ดราม่านั้นเป็นเรื่องที่ยกตัวอย่างเฉยๆ บอกว่าการที่ไม่ฉีดวัคซีนอาจทำให้เจอมาตรการมาตรฐานทางสังคม โดยที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคล ถ้าเป็นเจ้าของสถานที่บริการเขาอาจจะบอกว่าที่นี่พนักงานฉีดแล้ว เจ้าหน้าที่ฉีดแล้ว อาจจะต้อนรับเฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนเป็นต้น ดังนั้นในส่วนของประเทศไทยวันหนึ่งอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้ โดยผู้ให้บริการเขาอาจจะสงวนสิทธิ์ในการให้บริการได้ หรือหากไปสมัครงานเป็นบริกร หรือพนักงานบริษัทต่างๆ ในเมืองท่องเที่ยวจะเปิดร้านต่างๆ ถ้าไปสมัครงานและบอกว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีน ยังไม่ต้องพูดถึงการสัมภาษณ์งาน เจ้าของกิจการอาจพิจารณารับคนที่ฉีดวัคซีนก่อน นี่คือสิ่งที่ผมสื่อ การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง จะเปิดโอกาสให้ตนเองได้ การทำกิจกรรมหรือว่าอะไรต่างๆ ต้องรักษาระยะห่าง เขาเองไม่ได้รังเกียจ เพียงแต่เขาไม่ต้องการรับความเสี่ยง อย่าลืมว่าวัคซีนฉีดแล้วยังติดได้ แต่ลดอาการหนัก ลดอาการเสียชีวิต ดังนั้นเขาอาจไม่มีความสบายใจที่อยู่ใกล้ชิดกับคนไม่ฉีด การฉีดวัคซีนทำให้ผู้คนสามารถใช้ชีวิตได้ปกติมากขึ้น มีแต่ปัจจัยเชิงบวกเป็นเงื่อนไขทางสังคม เป็นกติกาที่ไม่ต้องไปตากฎหมายอะไร ถึงเวลามนุษย์จะมีกติกาในการอยู่ด้วยกันอย่างสบายใจ นายอนุทินกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ